ครับสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูมะพร้าวแกะสลักไว้ ตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ดูต้นมันก็ใหญ่แล้วนะครับ แต่ไม่ได้แต่งหรือตัดก้านหรือว่าใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ผมก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้แหละ อันนี้ผมแกะเป็นรูปควายไว้นะครับ เมื่อตอน สองปีสองปีได้นะ สองปีที่แล้ว แล้วก็มาตั้งทิ้งไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยจนต้นมันมะนาวหรือมะกรูดนี่ขึ้นมาโตแล้วนะครับ ต้นส้มเขียวหวานแน่นอนเลยตอนนี้ แล้วดูว่ามันผุไหมนะครับ มันก็ยังไม่ผุนะครับ แล้วพวกเฟิร์นพวกอะไรมันก็ขึ้นมาเต็มนะนี่รากอันนี้มันคือรากเฟิร์นนะครับ ซึ่งมะพร้าวนี่ก็อยู่ด้านล่าง ไม่ค่อยได้ตกแต่งนะครับ นะฮะแกะมาสองปีนะครับนี่ นี่ครับ ก็มีเคยมีคนถามว่าแกะไปทำไมเออเดี๋ยวมันก็พังทำไปสวยๆมันก็พัง แต่จริงๆมันก็อยู่ได้นานอยู่นะครับสองปีนี้ก็ถือว่า โอ้สุดยอดแล้วนะครับ เนี่ยการอะไรก็ยังไม่ได้แต่งนะครับ แต่ก็เอามาให้ดูกันว่ามัน มันยังคงสภาพนานอยู่นะครับนี่ อืมเป็นรูปควายที่แกะไว้ นี่รากอะไรก็งอกมาเต็มหมดเลยนะครับ เนี่ยดูข้างๆนี่ยังมีขามีอะไรอยู่ยังอยู่ครบนะครับ ซึ่งต้นเฟิร์นนี่มาเกาะไว้ตั้งอ่าตั้งนานแล้วนี่ โดนฝนโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับในหลายอย่าง ในหลายปีผ่านเข้าไปทั้งโดนแดดโดน อ่า ลมต่างๆนะครับ มันก็เป็นผุธรรมดานะครับนี่ เดี๋ยวว่างๆผมก็จะเอามาตัดแต่งกิ่งแต่งก้าน ให้มันเป็นมะพร้าวเตี้ยสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรมานานแล้ว ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็แกะทิ้งไว้ ต้นส้มเขียวหวานนี่ก็เริ่มโตแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เกิดอยู่บนกระถางนี้นะ นี่มันไม่ตายนะครับ ผมก็อาศัยน้ำจากนี่แหละครับ จากมะพร้าวลูกนี้แหละ พอใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปมันก็ได้อานิสงส์ก็เจริญงอกงามนะครับ อาจจะเป็นต้นส้มเขียวหวาน นะ ทิ้งไว้นาน ซึ่งบางอย่าง ที่แกะทิ้งไว้ทิ้งไว้นานๆนี่ก็ บางทีมันดูกลับมาดูมาแล้วก็เออมันก็ ใช้เวลาที่มัน ย่อยสลายนี่ก็นานเหมือนกันนะลูกมะพร้าวนะ แกะทิ้งไว้นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็อยากให้มาดูว่ามัน มันยังไม่ผุนะครับมันยังใช้ได้อยู่